ค่ะเดี๋ยวขอเชิญชมรีวิวประกอบเพลงนะคะ จากพี่ปุ้ยพี่ฟ้าแล้วก็พี่น้ำค่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูอ๋อเป็นเธอ อยู่สบายไหมล่ะเออจะเปิดกับเธอเข้าประตูหัวใจ เปิดเอาไว้ ถ้าใจเธอไม่มี จะต้องลง ถ้าเธอไม่มีเปลี่ยนใจ จะรับไว้ สู่ ตู้ใจ
ฟ้าเป็นไรวะมึง
เป็นลม
มึงเคยแอบชอบใครปะวะ
เคย
แล้วทำไมมึงไม่บอกให้มันรู้ไปเลยอะ
แล้วถ้าเป็นมึงอะ มึงจะกล้าบอกปะล่ะ
ฟ้าทำไมวันรับปริญญากูไม่เห็นแฟนมึงเลยวะ กูได้ข่าวว่าแม่งอยู่ที่อังกฤษไอ้เฮียนั่นมีกิ๊กเป็นดาราอะไรด้วย
ทำไมคนน่ารักน่ารักอย่างมันต้องมาจมปากกับไอ้ผู้ชายเลวๆแบบนี้ด้วยวะ
มองเฮียอะไรเนี่ย
อายุอะไปฉี่รถมันในห้องน้ำ มึงว่ามันดูแปลกๆปะวะ
แปลกดิ
แปลกไงวะ
ที่มึงมาเฝ้ากูบ่อยๆเนี่ย คิดอะไรกับกูปะเนี่ย มีข้อสงสัย
เออ กูคิด
เอามาเดินเว้ยจะหลอกเว้ย เพื่อนได้กันอย่างนี้
นี่มึงชอบกูจริงๆเหรอ ไหนมึงลองจูบกูดิ ถ้าเราเป็นแฟนกันอะเราจะไม่ทำให้กันต้องร้องไห้ใช่ไหม เมื่อคนที่เรารัก กลายเป็นคนรักของเพื่อน ที่เรารักที่สุด ถ้ากูรู้สักนิด ว่ามึงคิดอะไรกับยุ กูจะไม่ทำแบบนั้นแน่ๆ
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี
กูยอมรับว่ากูรักมัน แต่มันไม่ได้รักกู ไอ้ยูมันรักมึงนะฟ้า
ขอโทษ
อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้